'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่องช่างเนส Channel เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแนะนำ สวิตช์นะครับสวิตช์สลับไฟอัตโนมัตินะครับก็คือตัวนี้นะครับหรือนะครับเพื่อนๆอาจจะรู้จักกันในนามของ ATS นะครับผม ATS เนาะ จะเป็น ชุดสำหรับสลับไฟนะครับสลับไฟโซล่าเซลล์ระหว่างไฟบ้านกับไฟโซล่าเซลล์นั่นเองนะครับพูดง่ายๆเนาะ นะครับเพื่อนๆก่อนที่ผมนะครับจะมา ใช้ ชุดสลับไฟตัวนี้นะ ผมได้ซื้อเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมปิดยี่ห้อก่อนเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวบริษัทจะมาฟ้องผมเอานะครับผมผมได้ซื้อเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะในทางแอปออนไลน์นะครับทั่วไปนะ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้สองตัวก่อนนะครับเพื่อนๆมัน ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะทนเลยนะครับ อันนี้นะครับนี่ผมก็ใช้ได้ไม่นานนะครับเพื่อนๆก็ได้เสียเนี่ยได้พังไปแล้วสองตัวแล้วแล้วนะครับผมก็จะมาจบที่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆผมก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อ ATS นะครับ เอาไว้ไปสลับไฟ ระหว่างไฟโซลาร์เซลล์กับ ไฟจากการไฟฟ้าแนะนำให้ซื้อเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะตัวนี้นี่ผมได้ซื้อจากทางแอปออนไลน์เหมือนกันดูเหมือนว่าจะเป็น ช่างน้องหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้นี่สติกเกอร์นี่ผมแกะออกไปแล้วเพราะว่า เมื่อก่อน จิ้งจกมันเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วมันตายอยู่ข้างในผมก็เลยต้องขันน็อตตรงรูตรงกลางนี้ออกเพื่อจะเปิดฝาตรงนี้ออกมาเพื่อจะเอาจิ้งจกออกนะครับผมก็เลย แกะสติกเกอร์ของเขาออกไปละเนาะดูเหมือนว่าจะช่างน้องอะไรสักอย่างเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับลิงก์ในการสั่งซื้อ ชุดนี้ใต้วิดีโอให้นะครับเพื่อนๆก็สนใจก็ลองไปกดเข้าไปดูได้นะครับผมเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ ที่ผมได้สั่งซื้อนะมันจะ มีขนาดหลายแอมป์นะครับผมตัวนี้เป็นขนาดแปดสิบแอมป์นะครับ แปดสิบแอมป์มันต้องมันจะมีตั้งแต่แปดสิบแอมป์หนึ่งร้อยแอมป์หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับมีให้เลือกเยอะเลย นะครับเพื่อนๆราคาก็จะ เพิ่มขึ้นไปทีละเล็กละน้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้นี่ผมซื้อมาดูเหมือนว่าจะ ประมาณ เก้าร้อยหรือ หนึ่งพัน นิดๆนี่แหละประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยตัวตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ราคาประมาณเจ็ดร้อยนะครับเนี่ยมีมีให้เลือกเยอะเลยนะครับมีตั้งแต่ห้าร้อยกว่าถึงแปดร้อย เก้าร้อยก็มีนะครับหน้าตาแบบนี้นะ นะครับ แต่ความทนนี่มันสู้แบบนี้ไม่ได้ ตั้งแต่ผมลองใช้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นี่ทนมาก ตั้งแต่ใช้มาไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับผม เนาะตัวนี้ ตัวนี้นะครับเขาจะมีไฟบอกสถานะนะครับ ไฟสีเขียวก็คือเป็นไฟหลักนะครับ ไฟสีส้มก็คือเป็นไฟรองนะครับผมเนาะ ไฟหลักผมจะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟรองก็คือไฟจากการไฟฟ้านะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เขาจะมีตัวนี้ด้วยนะครับผม ตัว เอส สาม วาย นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า timer นะครับ timer หน่วงเวลานะครับ timer มีไว้ทำไมก็คือเอาไว้หน่วงนะครับ ให้มันสลับไปสลับมานะครับเผื่อ ไฟหลักมันหมดใช่ไหมครับ ก็คือแบตเตอรี่เราหมด ให้มันดีดกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ แล้ว เมื่อแบตเตอรี่ของเราถูกชาร์จเต็มแล้ว มันก็จะสลับกลับมา ทางโซลาร์เซลล์นะครับ ในระหว่างนั้นนะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับผม timer เนาะเขาก็จะหน่วงเวลาไว้นะครับ เขาหน่วงตั้งแต่ศูนย์วินะครับ จนถึงหกสิบวิได้เลยครับ นี่แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับเอาเลย เนาะนี่สามารถปรับได้ นี่ผมตั้งไว้ประมาณสักสิบวินะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วต่อของ terminal นะครับ ใช้น็อตขันยึดอย่างดีเลยนะครับ ผมแน่นหนา โอเคเลยนะครับ อันนี้นี่ผมชอบมาก และทางร้านนะครับเขาก็จะมีตัวเลือกนะครับสำหรับเลือกในการ ใช้สายไฟนะครับเพื่อนๆสายไฟตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ ใช้ตั้งแต่ สองจุดห้า จนถึงเบอร์สี่ นี่ผมผมสั่งซื้อเป็นเบอร์สี่ ถ้าเป็นเบอร์ สองจุดห้า ราคาก็จะลดหลั่นลงไปนะครับเพื่อนๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นไฟโซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมจะลองลงเบรกเกอร์นะครับ ลงเบรกลงเบรกเกอร์ในส่วนของอ่าอินเวอร์เตอร์เนาะและเรามาดูนะครับว่าการสลับไฟเขาเป็นยังไงนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะสลับมาใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับเพื่อนๆเนาะ เสียงไม่ดังนะครับ เสียงค่อนข้างเงียบเลยนะครับผม ถ้าถ้าเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนถ้าเป็นตัวนี้นี่เสียงดังมากนะครับ มันสลับแต่ละทีนี่ มีสะดุ้งนะครับผม ตัวนี้นี่ค่อนข้างเงียบนะครับ อ่ะครับผมจะลองขึ้นนะ ขึ้นเบรกเกอร์ อินเวอร์เตอร์ทางโซลาร์เซลล์ดูนะครับ แล้วเราจะมาดูว่าการสลับไฟมันเป็นยังไงนะครับผม ผมขึ้นแล้วนี่ครับ ระหว่างนี้มันจะหน่วงนะครับ เพราะว่าผมตั้ง timer ไว้เนาะประมาณสิบวินะครับเพื่อนๆดู อ่าเห็นนะครับ มันก็จะสลับจากไฟรองเป็นไฟหลักนะครับผม เสียงค่อนข้างเงียบเลยนะครับ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำเฉยๆ แนะนำ ATS เนาะถ้าเพื่อนๆจะซื้อแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเพิ่มเงินนะครับ เพิ่มเงินอีกสักร้อยสองร้อยก็ซื้อแบบนี้จะดีกว่านี่แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะหาซื้อ ATS ไว้กับระบบเซลล์เพื่อนเนาะ นะครับสำหรับการต่อข้อต่อต่างๆ ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆเขาก็จะมี ไฟหลัก ไฟรองนะครับ แล้วก็ไฟที่เอาไปใช้งานนั่นเองนะครับ อันนี้นี่พื้นฐานเบสิกทั่วไปเลยนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนเนาะ สำหรับตัวนี้เนาะแปดสิบแอมป์นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะครับ ใช้โหลดไม่เกิน อ่า สองพัน วัตต์ ผมว่าตัวนี้นะครับคงจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้นะ ผมผมใช้โหลดไม่เยอะนะครับเพื่อนๆตัวนี้น่าจะสูงสุดผมจะใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ประมาณนี้แหละ ก็ ไม่เห็นมันเสียนะครับ ก็ถือว่าทนมากนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้ใช้ไม่เกิน สองพัน วัตต์เนี่ย ผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ ถ้า ถ้าอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับ ATS ที่ใช้ ตัว magnetic เป็นตัวควบคุมตัวนั้นก็จะแพงนะครับผมแพงไปอีก เยอะเลยนะครับ อาจจะเป็น สองสามพัน ก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นชุดเริ่มต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อ ATS ก็แนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ลิงก์ในการสั่งซื้อลิงก์ของช่างที่เขาขายให้ผมเนาะ เพื่อนๆก็ลอง อ่าเข้าไปติดต่อทางร้านดูนะครับ อันนี้ ไม่ได้โปรโมทหรือไม่ได้โฆษณาให้กับทางร้านนะ ก็ผมใช้งานจริงๆนะครับ ใช้งานเอง อ่าก็เห็นว่ามันดีก็จะแนะนำเพื่อนๆเนาะอันไหนที่มันไม่ดีนะครับ ก็จะไม่แนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนๆเฉยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปของช่างเนสนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่นะครับว่าคลิปครั้งหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรต่อเนาะสำหรับคลิปครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ